นี่ไง อันนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าคืออะไร นะฮะ มันคือมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ มีชื่อเรียกหลายแบบนะครับ แต่ที่ผมรู้จักก็คือเขาก็เรียกมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่แหละฮะในภาคกลางทั่วไป แต่ละภาคอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ มันก็มีสรรพคุณหลายอย่างนะเขาบอกว่ามันเป็นยา นะฮะ เป็นยาหลายอย่างเลย บางทีก็รักษา พวก เป็นวิตามินซีโรคลักกระปิดลักกระเปิดรักษา เลือดออกตามไรฟัน ผมอ่านดูในวิกิพีเดียนะ ถึงขั้นบอกว่า โอ้โหรักษาพวก ไทรอยด์โรคตับโรคกระเพาะ มะเร็งอะไรอย่างเงี้ย มีสาร ต่อต้านอนุมูลอิสระก็คือไม่แก่เร็ว นะครับ ก็บ้านใครมีหรือบ้านญาติใครมีก็ลองไป รับประทานได้นะครับ แม้แต่ยอดนะยอดอ่อนๆเนี่ย นี่ยอดอ่อนเนี่ย นี่เขาบอกว่า กินสดเลยนะฮะยิ่งมีสรรพคุณลองอ่านดูได้นะครับใน วิกิพีเดียเปิด Google ดูได้เลยนะครับ แต่อันนี้ผมก็จะนำเสนอให้เห็นว่ามันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะ เมื่อประมาณเดือน จำได้ว่าเดือนตุลานะฮะเต็มต้นเลย ตอนนี้คือก็น่าจะ เบาบางลงบ้างนะครับ แต่ว่า ก็ยังมีอยู่นะครับ มันมีเนี่ยผลเงี้ย กำลังสวยเลย ส่วนผลสุกแล้วสุกมากก็เป็นสีดำนะฮะ สีดำถ้าเป็นผลแบบ มาเกิดใหม่ๆอย่างเงี้ย มันก็จะออกขาวๆหน่อยเนาะ ตอนแรกไม่กล้ากินนะฮะผมไม่กล้ากินเลย ทีนี้มีพี่ๆเขาเล่าให้ฟังตอนเข้ามาบ้านบอกว่ามันมีประโยชน์มากนะฮะเดี๋ยวผมลองทาน ให้ดูเลยแล้ว นี่ โอ้บังแดดนิดนึงแดดแรงเนาะ นี่ เนี่ยโอ้โหลวงเนี่ยลูกขนาดเนี้ย กินดีเลยฮะ มันจะมียางนิดนึงนะเห็นไหม เขาบอกมีประโยชน์กินเลย เอาเปรี้ยวๆนะฮะ มีประโยชน์นะ รักษาโรคหลายอย่างนะฮะ ยิ่งใครจะ แม้แต่โรคตุ่มลมปุ่มพองเขาบอกรักษาได้ด้วยนะชะลอ บรรเทาอาการอย่างเงี้ยก็มีประโยชน์นะฮะ แรกๆผมลองกินลูกสีดำ อยากให้ลูกสีดำเนาะ นะลูกสีดำไม่เป็นประมาณเนี้ย ลูกดำอย่างเงี้ย ดำเลยแต่ลูกสีดำอ่ะผมจะบอกว่า ลูกสีดำเนี่ยมันจะมีเม็ด ถ้ายิ่งดำมากๆก็จะมีเม็ดมาก นะลองกินให้ดู เนาะลูกสีดำ กินแล้วคายมันจะมีเม็ด นะครับมันจะมีเม็ดนะลูกสีดำเนาะ ใช่ไหมมันจะมีเม็ดลูกสีดำมัน พอกินเข้าไปแล้วมันจะมีแบบเป็นน้ำๆหน่อยฮะผมว่า ไม่เคยกล้ากินเลยลูกสี แดงๆเงี้ยแต่ลูกสีแดงกินแล้วอร่อยอร่อยกว่าก็คือเม็ดมันจะ เหมือนว่า ก็กินไปก็กรอบไปเลยกินไปได้ทั้งหมดเลยฮะยางก็ไม่ได้ขมนะฮะมันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวนิดๆแต่บางคนแรกๆอาจจะรู้สึกเปรี้ยวมากนะ ผมว่าถ้าเพื่อนๆมีหรือหาได้ ก็ดีนะมันเป็นมีประโยชน์นะ ใบอ่อนกินได้นะครับใบอ่อนกินได้ เดี๋ยวผมกินให้ดูก็ได้ อันนี้เม็ดนะ กรอบๆอร่อย ออกเปรี้ยวนิดๆไม่ฝาดเลยตอนแรกคิดว่ายางมันจะฝาดนะมียางนิดๆปรากฏมันไม่ฝาดมันกลายเป็นกรอบเปรี้ยวๆนิดๆดีอ่ะอ่านแล้วมีประโยชน์ก็คงกินบ่อยๆตอนนี้สุขภาพก็เหมือนจะมีปัญหาเรื่องค่านั้นค่านี้สูงนะฮะค่าตับสูงค่าลำไส้น่ากลัว เสี่ยงกับมะเร็ง บอกกินได้เลยผมลองกินให้เพื่อนดูนะ นี่ครั้งแรกนะที่กินใบไม่เคยกินเลย มันมันนิดนึงนะ ใช้ได้ป่ะ น่าจะไป มันดีครับไม่ฝาดไม่ฝาดโอเค ลองดูครับเพื่อนๆนะฮะ เพื่อนๆ พี่น้องลองดูนะฮะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ฮะมีประโยชน์มากครับ หากินได้ก็ลองทานดูนะฮะไม่มีโทษนะฮะมีประโยชน์ โอเค วันนี้ ก็ คลิปนี้ก็นำเสนอเรื่อง มะม่วงหาวมะนาวโห่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้าเดี๋ยวหาอะไรที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับบ๊ายบาย